ดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เราพามาเที่ยว มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ปี 66 นะคะ ทางเข้าสมสวยมาก ปราสาทอะไรเอ่ย เหมือนปราสาทเขาพนมรุ้ง โอ้ยสวยจัง ไม่มีชื่อให้เราดูเลย ไปดูป้ายข้างหน้าเลยสวยมากเลย จำลองเด็กโรงเรียนอะไรทำเนาะ อ๋อสวยสวย แต่ตอนมีไฟน่าจะสวยกว่านี้เนาะ เดี๋ยวต้องกลับขากลับ เข้างานกันนะคะ เดินเข้างานกันเลยค่ะ มาถึงก็เจอปลาหมึกเลย ของกินทั้งนั้น มาเจอใครว่าร้านจิบโฆษณา น่ารัก เนี่ยน่านั่ง สวยจัง บ้านเก่า <laughs> ดีค่ะ ก็หมึกบด นั่งนิ่งมากเลย นั่งนิ่งนิ่ง <laughs> เก่งจัง ดูวาดรูปดูวาดรูปณหัสดิน บ้านโบราณปเตียสเมหมิงเสลน <laughs> พันยืน ปราสาทกับเชิงพนมดงรัก เขวศิลลิน อ่านถูกป่าไม่รู้นะ เข้าไปดูหน่อย เดินดูเดินดู ร้าน บรรยากาศข้างบน ดูได้ไหมอ่ะ มีร้านทานได้ข้างบนด้วย อ๋อ เป็นร้านอาหารเหรอ น่านั่งมาก <laughs> นี่มีดนตรีกลางคืนนะคะ <laughs> โอ้โห ใส ใหญ่มาก ทำใหม่นะคะ สวยๆ พนมดงรัก บารมีบีฟ เนื้องัวนะคะ เนื้องัว น่ากิน น่ากิน <laughs> บาร์บีคิวก็มีค่ะ จ้า ชิ้นก็มีนะคะ บัวเช่นะบัวเช่ สำนักงานสาธารณสุขนะคะ นวดประคบ นวดฝ่าเท้า นวดเพื่อสุขภาพนะคะ อ๋อ นี่ของอะไร บ้านเรือนลุงกุยหรือกวยหรือสวย ชุมพลบุรีศรีขอรภูมิท่าตูม มีสถานีรถไฟด้วย สวยๆเลยค่ะ มีน้องลิซ่าด้วยค่ะ ต้อนรับอยู่ สถานี <laughs> สถานีขอรภูมิ สินค้านะคะ สินค้าพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์สุรินทร์ เฉาก๊วย อันนี้ของอะไร รัตนบุรี มีเรือด้วยนะคะ บัว <laughs> บรรยากาศ โอ๊ยโอ๊ยโทษโทษโทษ <laughs> บรรยากาศยาวไปยาวไป บรรยากาศยาวๆเลยจ้า สนับสนุนน้องๆได้นะคะ ของแซ่บ ของสุรินทร์ ต้องปลาร้าบัวขาว <laughs> สวนตากับยาย ผักออร์แกนิกนะคะ ต้นมะเขือ กล้วย <laughs> มีหมูด้วย มีหมู ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไอติมอร่อยๆนะคะ มะพร้าว <laughs> กาแฟ <laughs> ของอะไรเอ่ย ปลาสร้อย ปลาส้ม ปลาสวาย ชมบรรยากาศเลยนะคะ นี่ค่ะ พัฒนาชุมชนสุรินทร์ ทอผ้าไหม หนุ่มๆทอ สวยมาก ดูนี่เลยจ้า โอ้ยแมวน่ารัก <laughs> บ้านนมแพะ ป้อนนมแพะ สวยจัง เกษตรรุ่งเรืองเมืองสุรินทร์เกษตรอินทรีย์มีต้นข้าว หมอนน้ำหมอน ไปดูแพะแพะ น่ารักเชียหมอนใหม่ <laughs> หมอน ดูนะแกน้อยแพะน้อย น่ารัก <laughs> น่ารักจัง <laughs> กบคอนโด นี่ดูกบด้วยนะคะ กบกระชังเลี้ยงกบ ปลาดุก ปลาค่ะปลาก็มี
ชุบโครเมียมนะครับเนี่ย
มีสนามยิงปืนโดดร่มด้วย
ได้นะครับ มีคนมาถามซื้อแล้วไม่ขายนะครับ เอาไว้แจกคนที่ยิงปืนแม่นเท่านั้นนะครับ ต้องใช้ฝีมืออย่างเดียวถึงจะได้นะครับ ส่วน 9 มม นั้นนะครับ 9 มม นั้น คะแนนเต็ม 40 คะแนนนะครับ ยิงให้ได้ 35 คะแนนขึ้นไปนะครับ30
สนับสนุนน้องๆได้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าของกินของเล่นของใช้ คนเริ่มมาเย็นๆแล้วค่ะ เยอะมาก วันนี้วันเสาร์ด้วยวันหยุด ปลายสวยมากเลย ชมบรรยากาศยาวไปยาวไปเลยค่ะ สวยมากเลย กรอบรูปไม้ ของใช้ไม้ นี่ก็จะเน้นเสื้อผ้านะคะ จะเยอะซอยนี้ เการัก เตี๋ยวขนมจีน จีนน้ำยา ผักน่ากิน ผักเยอะมาก หลายน้ำยาเลย น่ากิน ขาหมู โอ้โห น่ากินจังเลย น่ากิน
ช้างเกงช้าง นะครับ เข้ามาดูกันนะพี่นะเดินผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูกันจ้ะ
เก่งช้างค่ะช้าง ตายก็ตาย หมูหมูหมู หมูน่ารัก แต่น้อยก็ตายกินแครอท นก
เลย
ตอนนี้ตัวใหญ่แจกตัวใหญ่เชิญนั่งเลย
มาถึงร้านกระเพาะปลา
เชิญนั่งค่ะไอ้หยองไม่อยู่ค่ะลุง
ก๋วยจั๊บ
แจกตัวใหญ่เชิญนั่งค่ะมันไปไหนแล้วไม่
<laughs> จะน่ารักน่ารัก <laughs> ตัวน้อยๆ จ้า ครับ สายพันธุ์แท้ มะพร้าว
ไม่เข้าใจวิธีการกินนะ
หอมใหญ่ทอด มันฝรั่ง น่ากิน
5274กรุงเทพมหานครนะครับ ไปที่รถของท่านด่วนเลยครับ
มะม่วงดอง
รถของท่านโดนถอยชนนะครับ
มันทอด โอ้ยดังแตกได้กินไส้ ขนมเบื้อง มะพร้าวเผือกใบเตยโอ้ ไส้ล้นๆ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่หวานๆ มีของดองนะคะ แซลมอนปูดอง น่ากินชาบูชาบู ไส้ล้นๆ <laughs> น่ากินจัง ร้านนี้เยอะมาก ตายเต็มเลย <laughs> หนู เต็มเต็ม โปลิส โปลิส หนูหนู แก้วเลิฟเบิร์ด โอ้อันนี้ใหญ่ <laughs> แค่ละ20 เก่ารักก็เก่ารัก บัวบัว แม่จริน มืองเพชรบุรีหม้อแกงนะคะ ก็มา หมึกไข่ก็มา จิ้มแซ่บๆซีฟู้ด จ้า เลยครับ ครับ มีของเด็กชอบ ไส้กรอก หนังกรอบ สวัสดีค่ะ จ้า5 บาทถูกๆนะคะ มาชิมได้ค่ะ ค่ะ ผัดหมี่ค่ะผัดหมี่20 บาท โอ้ยเยอะมากเลยซูชิ10 บาท10 บาท ยำ ปู หอยปลาหมึก กุ้ง แม่หนึ่งลูกชิ้น
เชิญเลยนะครับ มาชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน
มาจากกระบี่
และคงความอร่อยมายาวนานกว่า 20 ปีนะครับ
จ้า ตรงนี้ก็มะม่วง
เจ้าแรกในประเทศครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่
ข้าวเกรียบปลาทู ปลาหวานแม่กลอง ตรงนี้ก็เการักยำสดๆ แซ่บนัวครัวอุบล
ก็ฟินกันไปเลยครับเชิญครับเชิญทางนี้เลย
มีของกินแซ่บๆเลยค่ะ น้ำก็เยอะ หลากหลายเลยนะคะ ปลาหวานน่ากิน ห้องน้ำสะดวกค่ะ ตรงสนามศรีนรงค์ มีแต่ของน่ากินน่ากิน นี่แคลเซียม ไก่ย่างไก่ย่าง ตับ เกาลักร้อนๆจ้า ขอบคุณนะคะ จ้า ขอบคุณนะคะ จ้า
แล้วร้อนกลับบ้านครับ
ครับ เยาวราชตัวใหญ่มาก แล้วมาที่เดิม เปิดไฟแล้ว สวยมากเลย ว้าว โอเคค่ะ กับบรรยากาศนะคะ งานช้างสุรินทร์ปี 66 มหัศจรรย์งานช้าง เราจะกลับไปแล้ว สวยมาก โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ